ค่ะพ่อพี่น้อง ชมก่อนเนาะ ค่ะพ่อพี่น้อง ชมก่อน เดี๋ยวยายสิพาตัด ได้ตัดแน่นอนล่ะ อาจจะช้าแหน่จักหน่อยก็ได้ตัด พุ้นก็มีอีกเด้อค่ะพ่อพี่น้อง สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่องยูทูบ Tui In UK 4289 นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยาย เข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ มาค่ะพ่อพี่น้อง มื้อนี้ยายสิพามาเบิ่งเห็ดขอนโปรดยายอีก มีบ่มื้อนี้ ยังหลายคือเก่า เบิ่ง สิให้เบิ่งพ่อพี่น้อง โอ้ย พ่อพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว พุ้นเนี่ย เบิ่งนี่ เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ พุ้น แต่ว่าถืกกินไปแล้วพุ้นนะ มีตั้งแต่หนามทั้งนั้นเลย พุ้นยาวไปพุ้น โอ้ โอ้ หนามเกาะกระเป๋า หนามทั้งนั้นเด้อค่ะพ่อพี่น้องนะ โอเค มาค่ะพ่อพี่น้อง มาเบิ่งนำยายแหน่นี่ เบิ่งแหน่นี่ ยายพ้ออีหยังนี่ เห็ดนางรมขอนโปรดยายเด้อพุ้นนะ เต็มอะยะเลย โตอันนั้นก็มี แต่โตใหญ่ๆ ฝั่งทางนี้ก็มีค่ะพ่อพี่น้อง ชมก่อนเนาะ ค่ะพ่อพี่น้อง ชมก่อน เดี๋ยวยายสิพาตัด ได้ตัดแน่นอนล่ะ อาจจะช้าแหน่จักหน่อยก็ได้ตัด พุ้นก็มีอีกเด้อค่ะพ่อพี่น้อง ทางในค่ะ เฮ็ดจั่งใดยายสิเอาได้ <laughs> เฮ็ดจั่งใดยายสิเอาได้ทางในพุ้นน่ะ พุ้นน่ะเป็นแถวเป็นหลืบเป็นหลืบอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย มีตั้งแต่หนามบักแบล็คเบอร์รี่นั่นน่ะ นะ แต่ว่าสงสัยอันนี้สิได้อยู่ แต่ว่าทางนั้นน่ะ โอ้ย เห็ดนางรมหน้าร้อน นี่เก็บเทื่อที่สามแล้วค่ะพ่อพี่น้อง มาค่ะ เอาเปิดถุงพร้อมแล้ว <laughs> เก็บมาได้แล้วจักหน่อยหนึ่ง พ้อข้างหนทาง มาค่ะพ่อพี่น้อง นั่น ยังงามๆ อยู่เด้อ ขอนอยู่ใต้ขอนไม้ ยายว่ายายสิเอาใส่ อันนี้นะ เสียงดังอวดๆ เลย นะ อันนี้เอิ้น Pale Oyster เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง หน้าฮ้อนเด้อ เห็ดนางรมหน้าฮ้อน หน้าฮ้อน โอ้ย โชคดีคักวันนี้ เริ่มเข้าเดือนกรกฎาแล้วเนาะ นั่น ไง ยังงามเลย คือว่าเยอะ อันนี้ก็บ่เอาเบิดดอก เอาแต่หนองดอกงามๆ มัน ถ้าฝนตกนี่ น้ำย้อยลงมานี่ มันต้องเปื้อนแน่นอนเลย โชคดีนะ ฝนบ่ตกแฮงวันนี้ ฝนตกรินปรอยๆ ค่ะ พ่อพี่น้อง แต่ฝรั่งก็บ่ต้องเอาดอก ทางนี้มันบ่งาม <laughs> แต่ทางนั้นก่อนนะ พอค่ะ พ่อพี่น้อง มาเลย โอ้ย เอาจั่งใดน้อบัดนี้ <laughs> จั่งใดดีน้อบัดนี้ <laughs> คืออยู่ในหลืบในมุมแท้คะ นี่มุมนี่ สงสัยต้องเอาแบบนี้ค่ะพ่อพี่น้อง บ่ได้ง่ายเด้อ <laughs> ยากอยู่เด้อ
What's that?
ของธรรมชาติเนาะค่ะพ่อพี่น้อง หยาบจักหน่อยอยู่ ตัดเอา นั่น งามบ่คะ ใช่ค่ะ อยากเอาแต่ดอกใหญ่ๆ มัน สิดึงมันเป็นหวีมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็ดึงบ่ได้ค่ะพ่อพี่น้อง ตรงนี้มันอมน้ำเด้อ เพราะว่าฝนตกริน ซุ่มจักหน่อย อยู่ที่หลืบเนาะ ว่าก็บ่เป็นหยังดอก มีให้เก็บดี มีให้เก็บดีกว่าบ่มีให้เก็บเนาะค่ะพ่อพี่น้อง อย่าจ่มหลายยายนี่ Yeah, this one. Sorry.
One dirty on the top and one moldy on the top. Just leave this one.
โอเค แต่ฝรั่งว่าตรงนี้ไว้ โอ้ย ฝนตกหน่อยใส่กล้อง เบิ่งค่ะพ่อพี่น้อง ตาฝรั่งเน็ตนอนเก็บ เบิ่ง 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 เบิ่งค่ะตาฝรั่ง จะให้เบิ่งใกล้ๆ โอเค นั่น ส่งต่อไม้สอง ตัดมาแล้ว อาจจะโฟกัสยากแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพ่อพี่น้อง ว่าให้ยายเด้อ สถานที่เราไม่เพียงพอ You to own this one. Yeah. เดี๋ยว อันนี้
From the spores.
เออ อันนี้มันเฒ่าแล้ว
The spores, you can see the spores underneath as well.
อันเชื้อมันเริ่มหล่นแล้ว ไม่บ่เอา ตรงนี้ ตรงนี้ยังโอเคอยู่ ยายเหลียวเบิ่ง
เนี่ย See how you
เนี่ย ตัวมันเกิดก่อนมันก็เริ่มเฒ่าเนาะ
There's a tree going through the middle.
นี่ยังเอาได้อยู่ เอาได้อยู่ค่ะพ่อพี่น้อง เลือกเอาก่อนค่ะพ่อพี่น้อง เลือกตอนนี้เมือบ้านยายก็เลือกอีก ตาฝรั่งเอากล้องเข้าไปใกล้ๆ ตรงเนี้ย ยังงามๆ อยู่เลยตรงนี้ เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ ต้องเป็นนอนเมบเอดเลดอยู่เทิงขอนไม้ข้างบน <laughs> แล้วก็ตัดเอาเนาะค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งสิได้บ่ ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอก ได้หลายแล้วมื้อนี้ เบิ่งแหน่ อันที่ลงไปตัดเอาเมื่อกี้ค่ะพ่อพี่น้อง เนี่ย ยังอยู่ อันนั้นยายบ่เอา จุ่มนี้ยายก็บ่เอา แล้วจะให้ไปเบิ่งตรงอันที่มันอยู่ใต้ขอนไม้น่ะ เห็นบ่ พ่อพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่นะ มันลอดเข้าไปเอายากเนาะ ตรงนี้ เป็นสันเป็นสันอยู่นั่นเลย อันนี้ตั้งแต่อันหนามบักแบล็คเบอร์รี่ เป็นสันเลยค่ะพ่อพี่น้อง นี่กะเห็ดที่ยายกับตาฝรั่งไปเก็บมาได้มื้อนี้เนาะค่ะพ่อพี่น้อง ที่ตามที่เห็นในคลิปวิดีโอนั่นล่ะค่ะพ่อพี่น้อง ยังหลายอยู่ เอาบ่ได้ นี่แหละที่ยายกับตาฝรั่งเอามาได้ ไปมุดไป <laughs> มุดเอาอยู่ใต้ขอนนำ มันเอายากเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เพราะว่ามันมีหนาม ก็ได้มาหลายอยู่ค่ะพ่อพี่น้อง ยายก็สิมานึ่งเฮ็ดแหนมแล้วบัดนี้ แหนมเห็ดนางรมหน้าฮ้อน สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ยายแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ